สวัสดีครับ มาเด้อครับ มื้อนี้ก็จะพามาหาเลาะขุดมันหื้ม หรือมันเสาอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า ก็ฝากติดตามช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนลไว้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ก็ถ้าลุ้นกันเลยว่าเฮาสิหมานหัวใหญ่หัวน้อยเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นะครับ ขุมแรกแหกหมานครับ สิเป็นจั่งใดครับ เอ้ย สุดบ่น้อ ลุ้นกันเบิ่ง
งามบ่อ้าย
งามบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ ขาวแท้น้อง สุดพร้อมน้อง
ขาวงามเลยจ้ะ
แม่น
นี่เด้อค่ะ
ครับ
โอ้ หัวอย่างงามเลยอะ ขาวดีเนาะจ้ะเนาะ
งามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย
ไปค่ะ ลุ้นขุมต่อไปจ้า ดึงดีๆ อ้ายเอ้ย
<laughs> ลุ้นกันครับ
งามบ่
งามบ่ สุดบ่พี่น้อง
โอ้ คืออย่างงามเลย
พี่น้อง
สุดอีกแล้วจ้า ขาวจั๊วะเลยเด้อ
วางก่อนเด้อครับ พี่น้องเอ้ย
งามๆ จ้า
มันอิหยังนี่พี่น้อง
เดี๋ยวค่อยถ้าชมตอนหักอีกเทื่อเดียวเด้อค่ะ เอาเลยค่ะ ครับ ขุมนี่ดึงเลยค่ะ ขุมนี่เพิ่นลงจากเครืออ้ายนี่
สาม
หัวบ่ใหญ่ก็ซ่างเนาะค่ะ
แม่น คือเฮาต้องการเอาเพิ่นขึ้นมาปลูกเนาะ
แม่น อู้ งามอยู่จ้านั่น งามอยู่ งามอยู่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ สิหักให้เบิ่งเนาะค่ะ หักให้พี่น้องเบิ่ง กดแล้วก็ถ้าหัก เสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกเลยจ้า เออ ขาวอยู่เด้อค่ะ ขาวอยู่จ้ะ
โอ้ งาช้าง
สุด สุดตั้งเท่าใด สามหัวพุ้นอ้ายเอ้ย
แม่น ขัดออกไปต่างหากได้น้อง งาตัวงาช้าง
สุดสามหัวเลยจ้า ขาวอยู่ค่ะนี่
ขาวงามคักเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ กำลังงามๆ เลย ยาดินออกก่อนเนาะค่ะ นั่น ขาวบ่อะ
เสียงหักแล้วเนาะ
นี่ ทุบๆ เลย ให้งาช้างอีกอันหนึ่ง นี่ สองงาแล้ว ได้อยู่จ้ะ บ่ค่อยปานใดนะ ได้อยู่เนาะ
แม่น เอ้ย พี่น้องเอ้ย จะแม่นงามคักวันนี้
งามเลยจ้ะ นะ
ใหญ่คัก
ขาวนำ ถ้าเพิ่นบ่ลงแป้นี่งามคักเลยเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
แต่แป้กับแป้งามอยู่ค่ะ ขาวคัก ขาวงาม พี่น้องเคยกินบ่คะ มันนี่ มันเสา มันหืบนี่ บ้านพี่น้องเอิ้นมันหยังคะ อู้ งามคักเลยนี่อ้าย สามง่า
โชว์สามง่าแน่เนาะ
นี่จ้า สามง่า
นี่เนาะ จังหวัดสุรินทร์เพิ่นสิมีพ้อแต่งาช้างจังซี่แหละครับ
แม่นจ้ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
แม่น
ขุมแต่ละขุมก็ลึกคักเนาะค่ะ กว่าสิได้แต่ละขุม
อู้ คือหนักแท้ คือหนักแท้พี่น้อง
หนักบ่อ้าย
หนักเด้นี่
หัวใหญ่น่ะ
อู้ หัวอย่างงามเลยเนาะอ้ายเนาะ
อู้
อู้
มันบ่ทันสุดซ้ำเลย
บ่สุดกะซ่างมันเถาะจ้ะ มันลึกเนาะ
แม่น
เป็นขุมเก่า
อุ้ย หัวมันเลยครับพี่น้อง
อู้ ใหญ่คักเลยค่ะนี่
พี่น้อง พี่น้อง
ใช้เวลาขุดกะดนเด้อค่ะนี่ กว่าสิได้แต่ละหัว หัวงามคักจ้า
อ้าว หักเลยน้อง
โอ้
เอ้ย
ดังปอกๆเลยจ้ะ
ปอกๆเลย มื้อนี้น้องก็ลืมมีดอีกแล้วเนาะ
บ่ได้ลืมหรอกค่ะ อยู่ในตะกร้า
แม่นบ่
บ่ได้เอามา
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียงหัก เอ้ยอะ
แน่นคัก
จักคอแล้วนั่น มัน 10 คอแล้วติ
เห็ดหวานเนาะ
งามคักจ้ะ
หัวใหญ่สิเนาะน้องเนาะ เห็ดหวานเนาะ คือสิแซ่บคักเนาะ
ขาวคักอ้าย อู้ เบิ่งอ้าย งามคัก เบิ่งติล่ะ
ขาวๆเลยครับ
งามนี่ค่ะ อ้ายเพิ่นขุดขุมนี้สุดแล้วเนาะค่ะ จักสุดบ่สุดดอกจ้ะ ถ้าลุ้นหัวไปนำกันเด้อค่ะนี่ หัวจะใหญ่หรือหัวจะเล็ก มันหืบ มันเสา มันป่าตามธรรมชาติเด้อจ้า โอ้ หัวงามอยู่ตั๊วเนาะอ้ายเนาะ ถ้าเขาบ่สับเครือเพิ่นก็สิงามกว่านี้เนาะอ้ายเนาะ แม่น กลมดีเนาะ กลมดี มันหืบมันเสาเนาะ อ้ายเพิ่นก่นแล้วแล้วเนาะค่ะ ก็ถ้าลุ้นหัวในกันว่าสิหัวใหญ่หัวน้อยเนาะค่ะ
โอ้
หนักบ่อ้าย
หนักอยู่ แต่ก็บ่ปานใด
อู้ หัวงามคัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ค่ะ โอ้ หัวงามอยู่เด้อค่ะนั่นเนาะ
แม่น
หัวขาวหัวงามจ้า
ขาวหัวกลมดีเนาะ
แม่นค่ะ มาเด้อค่ะ สิหักให้เบิ่ง ตัวนี้เพิ่นหักแล้วค่ะ ก็เลยสิวางไว้
งามเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะ โอ้ ขาวคักอะ ตัวนี้ก็เบิ่งก่อน ขาวจ้ะ
ลงมาต่ำๆแน่เนาะ
ส่ำนี้เนาะ
แม่น
นี่เนาะ ขาวบ่อ้าย
ขาว
งามแฮงเนาะ
มันงอๆไปเลยเนาะ
ฝั่งนี้บ่จ้ะ
แม่น
อู้ ขาวคักเลย นี่จ้า นี่ งามเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
นี่
มันป่านี่ขาวอีหลี
เนาะ ขาวคักเลยจ้ะ นี่
ขาวจนเกือบสุดเหง้าเพิ่นน่ะ
นั่นก็หักทางพี้ก่อนเนาะจ้ะ
แม่น
โอ้
โอ้ โอ้ ขาวงาม
ขาวสวย
โอ้ สุดยอดเลยครับเอ้ย
ขาวจ้า มันขาวดีคักอะ บ่ค่อยเหลืองเนาะ มันป่านี้เนาะ น่ะ เนี่ย มันบ่ค่อยเหลือง
ได้เกือบสุดเนาะน้อง
แม่นค่ะ น่ะ
หม่องเสียเพิ่นหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้บ่ได้จ้ะเหลือง
แม่น
อันนี้มันน้ำน้องขุดมาเมื่อกี้ ใหญ่บ่
โอ้ย มันน้ำแม่พี่น้อง ออนซอนนำผมบ่ครับ
ใหญ่คักจ้ะ นี่ มันเหือบก็งาม มันน้ำก็ใหญ่ งามคักเลยจ้า ลึกจนใช้แบตเงียงเลยจ้า โอ้ หัวงามเติบนะค่ะ บ่ใหญ่บ่น้อยปานใดเนาะค่ะ
ขาวดีนะน้อง
แม่นจ้า ดึงดีๆ เด้อจ้ะอ้าย
โอ้
โอ้ ตัวหนึ่งบ่สุดเนาะค่ะ ตัวหนึ่งใหญ่แฮงเนาะค่ะ
โอ้ แพ็คคู่เลย
แพ็คคู่จ้า ตัวหนึ่งสุด ตัวหนึ่งบ่สุด อู้ ตัวหนึ่งโคตรใหญ่เลยอ้าย
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยว คู่จ้า ยกอ้ายยก
อู้ หนักคักเนาะ โอ้ หนักคักพี่น้อง พี่น้อง
เลยค่ะ มันใส่แบตเนาะอ้ายเนาะ มันลึกแฮงเนาะ
ครับ มันมืด
โอ้ ลุ้นไปในกันเด้อค่ะ
สุดบ่
โอ้ คือใหญ่แท้อ้าย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอนนำผมบ่นี่
โอ้ ใหญ่คักเลยจ้ะ สุดพร้อมนี่
พี่น้องเอ้ย เด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย
ขาวจั๊วะเลยจ้ะ เบิ่ง ขาวมาก ใหญ่มากเลยค่ะ ขุดมาแล้วก็สิหักให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
แม่น
นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวน้องสิกางไว้ก่อนเด้อค่ะ กองไหมล่ะ เว้าผิดเว้าถูกเด้อค่ะ ขออภัยนำแน่ นี่ขาวคักเลยจ้ะ เดี๋ยวหักให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ หักให้ดูตัวที่ขุดเสร็จ นี่ งามบ่อ้าย
เหมือดแต่งามเลยน้องเอ้ย
เนาะ โอ้ ขาวเนาะอ้ายเนาะ ตัวนี้เอาจั่งใดคะ เอา
หักเคิ่งโลดเนาะ
น้องหักผิดเมื่อกี้ สั่นเลย ตัวนี้ก็หักเคิ่งเนาะค่ะ
แม่น มีแต่หัวกำลังงามเนาะน้อง
แม่นจ้ะ ตัวนี้ก็ โอ้ ขาว ขาวคักอ้าย อ่ะ น้องหักครึ่งเลยแหละ หักแล้วจ้ะ บ่ทันได้จับอยู่
เพิ่นเซาะเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะ ถ้าเพิ่นขาวหรือเพิ่นเซาะ อู้ ขาวเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ตัวนี้บ่เอาดอก เหลืองโพด ตัวนี้ได้แล้วจ้ะ อู้ ขาวคักเลยจ้ะ ขาวสวยมาก ผู้ใดเคยกินแน่ค่ะ นี่มันป่าตามธรรมชาติ 1 ปีมีหนึ่งครั้งนะคะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกประจำเนาะน้อง
แม่น
เพิ่นก็สิมีหน้าแซ่บแล้วกับหน้าบ่แซ่บเนาะ คันหน้าเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นก็ขมเลยเด้ครับ มันพวกหมู่นี้
เริ่มตั้งแต่เดือนกันยา ตุลา พฤศจินี่คือหน้าแซ่บเพิ่นแล้วค่ะ
แม่น
แต่ถ้าเกิดไปธันวาก็สิขุดยาก เพราะว่าดินเพิ่นแก่น มันอาจสิหัวแก่แฮงเนาะค่ะ อาจสิบ่ค่อยแซ่บปานใด ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะ ติดตามรับชมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยเด้อ เบนอีสานบ้านนาชาแนลค่ะ หาอยู่หากินตามวิถีอีสานจ้า ฝากติดตามให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะ นี่ก็งามเด้ออ้ายนี่ เนาะ
แม่น เบิ่งนำกล้องก็อาจสิน้อยเนาะ
แม่นค่ะ แต่หัวจริงใหญ่แฮงเนาะค่ะ
แม่น
เบิ่งในกล้องก็อาจสิบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ถ้าเห็นหัวอีหลีงามคักเลยค่ะ เคิ่งเลยเนาะอ้าย
แม่น
โอ้
ขาวคักเนาะน้อง
แม่นจ้ะ เดี๋ยวน้องเบิ่งกันเด้อ มันได้บ่ ได้บ่ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้บ่ บ่ได้ดอก บ่เอาดอก ขาวคักเลยอ้ายเอ้ย น้องหดดินออกก่อนเด้อ เอาดินออก ผู้ใดว่ามันนี่กินแซ่บแน่ค่ะ เห็ดหวานนี่โคตรแซ่บเลยเด้อค่ะ เพิ่นมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมเฉพาะตัว ขาวแฮงเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
สวยมากเลย ค่ะ หัวสุดท้ายบ่ได้หักข้างในเด้อค่ะ เอามาหักให้เบิ่งข้างนอกเนาะค่ะ สิเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ อู้
มีด มีด มีดน้อง มีด มือหักบ่ได้ดอก ตัดลึกๆกว่านั้นก็ได้น้อง
กรอบแฮงอ้าย อู้ ขาวคัก อู้
โอ้ย บ่เอาหวานให้หวาน
ผุเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ผุขาวเลยจ้ะ อู้ นี่ทีละอ้าย ขาวจั๊วะ นี่จ้า
อุ้ย มันหัวเดียวเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะ งามคักเลย
สรุปยอดได้ยอดหมานเนาะครับ มื้อนี้หมานสุดๆ เลยครับมื้อนี้
หมานคักหมานแน่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น มีแต่หัวใหญ่ๆ
โอ้ย ครับ หัวใหญ่หัวงามคัก มันน้ำก็หัวใหญ่คักค่ะ แม่น ก็ฝากติดตามช่องเบนอีสานบ้านนาชาแนลไว้แหน่เด้อค่ะ หาอยู่หากินตามวิถีอีสานพื้นบ้านเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆ ไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ